โอเคผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในโหมดของ Photoshop นะทุกคนวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแบบตัดพื้นหลังง่ายๆเลยนะทุกคนแบบคลิก2คลิกก็ตัดพื้นหลังได้แล้ว แล้วผมจะมาสอนแบบคลิปหน้าผมจะมาสอนวิธีการตัดต่อพื้นหลังแบบขั้น advance หน่อยนะผมแบบ เขาเรียกว่าอะไรตัดลายผมอ่ะมันจะแบบ นี่เป็นรูปที่เอามาเป็นตัวอย่างนะทุกคน เนี่ยมันจะตัดลายผมตรงเนี้ยแต่ ไอ้ขั้นที่ผมตัดปกติเนี่ยมันจะเอาลายผมออกนะซึ่งไม่สามารถเอาลายผมได้ครับทุกคน แล้วก็อีกคลิปหนึ่งผมคิดไว้แล้วผมจะสอนวิธีการ ทำ portfolio ถ้าใครสนใจนะผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูเลย นี่ รูปประมาณนี้ทุกคน ใครอยากให้ผมสอนวิธีการทำ portfolio เบื่อ อยากให้ผมสอนวิธีการทำ portfolio นะก็คอมเมนต์มาใต้คลิปของผมก็เดี๋ยวผมก็ถ้า มีคนแบบอยากให้ผมทำเดี๋ยวผมก็จะมาทำครับผมมาแต่ขั้นนี้ผมจะมาสอนวิธีการเจาะพื้นหลังนะทุกคน เจาะพื้นหลังขั้นแรกครับผมให้เอาไอ้ตัวล็อกนี้ออกก่อนครับผมเพราะว่าเราจะไม่สามารถ ทำอะไรกับมันได้เยอะนะแล้วก็เอาตรงนี้ออกครับผม นี่มันก็จะหายเป็นที่เรียบร้อยครับผมขั้นต่อมานะทุกคนให้เรากดมาตรงไอ้ตรงเนี้ย วงกลมตรงเนี้ย ถ้าใครไม่มีครับผมให้กดไอ้สัญลักษณ์ไอ้ตัว W นะ เนี่ยกดตรงเนี้ยวงเล็บ W เนี่ยกดปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคนแล้วเราไม่ต้องลากไม่ต้องทำอะไรเลยครับผมให้เรากดมาตรงที่ตรงนี้ครับผม นี่กดไปเลยคลิกเดียวแล้วก็รอมันครับผม รอมันสักครู่ผม นี่มันก็จะได้รูปแบบนี้มานะทุกคน แล้วไอ้ที่มันเกินเนี่ยส่วนที่มันเกินเนี่ยเห็นปะ อันนี้ก็คือส่วนที่เราจะตัดนะถ้าเราตัดแบบเนี้ย มันจะเหลือแบบไอ้นี่ติดมาด้วยนะให้เรากดตรงนี้ผมตรงลบถ้าบวกก็คือเราจะเพิ่มนะทุกคน เนี่ยถ้าบวกก็คือเราเหมือนเราต้องการเอาจุดนี้ด้วยอ่ะ ให้เรากดมาตรงที่ลบ กดมาตรงที่ลบแล้วเราก็แบบลากคลิกค้างลากลงมาเลย นี่มันก็จะประมาณนี้ทุกคนมันก็จะแบบ มีรอยนิดนึงแล้วก็บวกเพิ่มไป บวกเพิ่มอ่ะ นิดนึง แล้วเราก็ใช้ลบเอา ลบ อันนี้ผมเลือกภาพที่มันมีปัญหาในการใช้ AI นะทุกคนเพราะว่ามันติดตรงนี้มาด้วยนะทุกคนผมเอาแขนมาวางไว้ตรงนี้ด้วยมันก็เลยน่าจะติดตรงนี้มาเลยมาขั้นต่อไปครับผม ขั้นที่ง่ายที่สุดคลิกเดียวให้เราเอาเมาส์มาลากที่เอามาวางไว้ตรงที่วงกลมตรงนี้ครับผมเหมือนเป็นรูปกล้องถ่ายรูปหรืออะไรสักอย่างนะแล้วกดคลิกไปเลยแป๊บ นี่เราก็จะได้แบบรูปที่ไม่มีพื้นหลังนะทุกคนสมมติว่า ไอของผมเนี่ยมันมี ส่วนเกินมาตรงนี้เว้ยแต่ผมจะใช้ยางลบเอาง่ายๆเลย ยางลบอยู่ไหน นี่ครับผม เอายางลบมาลบแล้วผมวิธีการเพิ่มขนาดก็กดตรงที่ตัวอักษรลอลิง กับบอยไม้นะทุกคนกดเรื่อยๆ จนกว่ามันจะเพิ่มนะทุกคน อ้าวเพิ่มตรงไหนวะ เราเพิ่มตรงนี้ก็ได้ มันเล็กจังอะ ไม่ใช่ ซ้าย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 อยู่ไหนวะ อ้าว อ๋อ กี้มันค้างเหรอ กดได้แล้ว โอเค แล้วก็เอายางลบมาลบตรงนี้ได้เลย วิธีการซูมก็กดตัว Z ไม่ใช่ เรียกวิธีการซูมแล้วก็กด Ultimate แล้วก็ใช้ looking mouse เลื่อนนะผม เลื่อนขึ้นก็คือ ซูมเข้า เลื่อนถอยหลังก็คือซูมออกนะทุกคน โอเค อาจจะสอนไวไปหน่อย ไม่รู้เข้าใจกันหรือเปล่านะทุกคน ผมก็ กลัวไม่เข้าใจกันนะ ถ้าไม่เข้าใจก็ มาบอกในใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนแบบนี้ใหม่นะทุกคน นี่เราก็จะได้แบบการตัดพื้นหลังแบบเนียนๆ เราสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะทุกคนนี่ เดี๋ยวเราจะเช็คพื้นหลังดูก่อนนะ วิธีเช็คก็คือให้เรากดที่ new layer ผม แล้วก็ลากมันลงมา แล้วทีนี้เราก็เลือกสีเอาเป็นสี green screen สีเขียวไป นี่ผมมันก็จะ แบบเราเอาไปใส่กับอะไรก็ได้นะ เนี่ยเห็นไหมมันเนียนเลย เนียนกริบเลยอะบอกเลย เห็นไหม แล้วเอาสีฟ้าเลยอะ blue screen นี่ครับผมก็จะประมาณนี้ โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าผมอาจจะสอนวิธีการตัดแบบที่มันแบบมีตัดลายผมอะไรประมาณนี้นะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้ว